มีปัญหามากสุด speaking หรือมีโหมด
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะค่ะเพราะว่าทุก part ของ speaking หนูได้คะแนนเท่ากันหมดเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรงั้นสู้คือต้องหาวิธีเนี่ยแต่เราก็ไม่สิ้นหวังเพราะเนื่องจากเวลา
ใช่
19 เป็น 27 ได้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน 19 ก็ต้องเป็นอะไร 30 ได้ โอเคนะครับ anyway ในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ของ Fast English นะครับจะขอมอบ ครับทุนการศึกษา 10,000 บาทเป็นคนที่ 51 ให้คุณพิมพ์ชนกฐานิตสอนตบมือดังๆในคนที่ 51 โอเค แล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะที่อาจารย์ดีใจก็คือประเด็นหนึ่งก็คือจะไม่สนใจว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่อาจารย์ภูมิใจว่าเธอเป็นคนที่ครับมีชีวิตแล้ว เธอเลือกชีวิตของเธอ แล้วเธอก็มุ่งมั่นต่อนะครับที่จะสานฝันเป็นจริง แล้วด้วยความภาคเพียรต่างๆเนี่ยด้วยความไม่โลภเธอก็เลยครับเดินมาจนถึงจุดหมายละอันนี้เป็นตัวสำคัญมากในการสอบเข้า top 10 โอเคสมัครเข้า top 10 ขอให้นะครับบุญบารมีที่หนูตั้งใจเนี่ยประสบความสำเร็จในการเลือกอยู่ในอเมริกาและได้ทุนเยอะๆตบมือหน่อยครับ แล้วมีอะไรพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ Fast English ไหมเอ่ยเกี่ยวกับอาจารย์อย่างเงี้ยสำคัญที่สุด โอเค A couple of words
หนูไม่รู้ว่าหนูจะแทนด้วยคำพูดอะไรอะค่ะคือมันแบบว่าท่วมท้นมากเลยค่ะ
หน้าอาจารย์รับเลยฮะ overwhelmed สังเกตไหมที่พูดภาษาไทยล้วนๆนะฮะตอนนี้นะฮะพยายามไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะฮะการเขียนที่เป็นอิสระบ้างเนี่ยรู้สึกท่วมท้นเนอะออกเสียง overwhelmed overwhelmed
ก็คือหนูว่ามาเรียนที่เนี่ยค่ะก็คือเหมือนเป็นการที่มาเตือนสติเราทุกครั้งอะค่ะเพราะบางครั้งเรา ไปข้างนอกเนี่ยเราเจออะไรมาตั้งเยอะแยะมากมายทำให้เราหลุดออกไปจากกรอบที่เราตั้งใจจะทำอะค่ะ ทุกครั้งที่มาเจออาจารย์อาจารย์ดึงหนูกลับมาอะค่ะ
ตบมือดังๆหน่อยครับ ขอให้ดูประสบความสำเร็จเพียงและจะมีบุญขอดลบันดาลหนูได้เข้าอยู่ตามที่หนูต้องการและได้ทุน ตบมือขั้นนะครับ ขอบคุณมากครับนะ She's the อะไรครับ She's the She's อะไรนะ โอ้จะให้เกียรติบัตรก่อนหนูเอาไหมเกียรติบัตรอยู่ไหนนะ ไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรไปให้ทีหลังกันแล้วกัน <laughs> โอเค